กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วที่ เอาเครื่องออกไป วันนี้ก็ได้เอาพวกชุดสายไฟออกไปหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้เอาเครื่องออกมาจากหัว สีเทาแล้ว ก็เดี๋ยวไม่สีเทาเอาเครื่องมาจากหัวสีบอลมาแล้ว ก็เดี๋ยวต่อไปก็ต้องไป รื้อพวกสายไฟภายในก็จะเปลี่ยนเป็นพรมสีดำด้วย ก็ของหัวคันนู้น อันนี้ก็เป็นเครื่องของหัวคันนู้นนะ ก็ได้ รื้อออกมาจากหัวแล้ว นี่ก็เป็นชุดสายไฟของ คันนี้ที่ออกมา ปวดหัว สายไฟเยอะมาก อันนี้เป็นเครื่อง M112 เป็น V6 เป็น 3,200 สะอาดหน่อยโอเคครับ ก็วันนี้ก็มาต่อจากเมื่อวาน วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มจะถอดแพกัน ก็เมื่อกี้ได้ยิงน็อตไอตัวยึดแพ2ตัวไปข้างล่างนี่ต้องห้อยแพไปแล้ว ก็เดี๋ยวต้องยิง ปีกนกบนมีนี่ตัวนี้ กับนี่แล้วก็มีน็อตเกาโชก ทั้งสองฝั่ง พอยิงเสร็จก็เดี๋ยวหย่อนแพลงแล้วก็สลับปีกนกกับแพนี้ เพราะแพสองอันนี้มันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสำหรับเครื่อง V6 จุดยึดจะไม่เหมือนกัน แล้วก็พอย้ายเสร็จก็เดี๋ยวจะแพนี้ใส่ไปเลยก็เดี๋ยวไปดูถอดแพกันนะครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เอาแพจากคันดำออกมาแล้ว คือแพเป็นอันนี้ เดี๋ยวต้องสลับกับเอาปีกนกสองอันนี้สลับกัน ปีกนกก็จะมีน็อตอยู่ นี่ตรงนี้เป็นเบอร์22สองฝั่ง ก็เดี๋ยวถอดสองตัวนี้แล้วก็ ถอดอันนี้ แล้วก็ย้ายปีกนกกัน แล้วก็ค่อยใส่กลับไปตัว แล้วค่อยใส่กลับไปในตัวรถ ก็เดี๋ยวมารื้อปีกนกกันเลยครับ แยกนี้ก่อนสลับกัน ตอนนี้เราก็รื้อปีกนกที่ติดจากรถออกจากแพแล้ว นี่เป็นแพตัวคานรับเครื่องของคันนี้ ก็ไม่ได้ถอดแหลกติดไปทีเดียวเลยให้ถอดง่ายก็เดี๋ยว ต้องมารื้ออันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยสับไปอันนู้น ก็เดี๋ยวมาดูรื้ออันนี้ต่อแล้วกัน ตอนนี้ระหว่างรอ ทำสีแพนูไอก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนไฟวิโต้ก่อนเพราะเพิ่งได้ไฟใหม่มามันใสกว่าเดิมก็เดี๋ยวไปดูเปลี่ยนไฟวิโต้กันก่อน ตอนนี้ก็ถอดไฟมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ต้องเอาหลอดใช้หลอดไฟไปกับ กล่องไฟ ก็เดี๋ยวย้ายกล่องไฟก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
แบตเตอรี่ครับ ติดแล้ว ฝีมือล้วนๆธุรกิจลังเลมาก
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบก็เมื่อกี้ก็ได้ทำ wiring LED ไปตรงนี้ใส่เพิ่มไป เป็น daytime อันเก่ามันจะหมองตรงไฟเนี่ย ไฟดีอันนี้มันใสขึ้นแล้ว สวยขึ้นเยอะ แต่ชนหน้าน่าเกลียดมาก ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมตรงนี้มันจะหมอง พอเปลี่ยนเป็นใหม่มันไม่มีแล้วไม่มองแล้ว นี่ก็จะมา ทำสีห้องเครื่องที่บอก ไป part ที่แล้ว ว่า ตอนนี้ทำสีข้างนอกมาเจ้าของเก่าเขาไม่ได้ทำสีมาไม่ได้ สีห้องเครื่องไม่ได้เป็นสีเดียวกับข้างนอกก็เลยว่าจะทำสีห้องเครื่องไปทีเดียวเลย ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาขัดก่อนเพื่อที่จะได้เตรียมพ่นได้แล้วก็ล้างเพื่อไม่ให้มีความมันอยู่แล้วก็ถึงจะเริ่มพ่นได้วันนี้อาจจะขัดได้แค่อย่างเดียวนะครับเพราะว่า ขัดมันใช้เวลานานก็เดี๋ยวพ่นก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการขัดเลยครับไปดูเลยครับ อันนี้ก็ได้ขัดไปแค่ช่วงซุ้มขวา ไม่มี ขัดไปประมาณนี้ก็เหลือเดี๋ยวต้องมีตรงนี้ แถบตรงนี้แล้วก็พวกขอบ แล้วก็ฝั่งนี้ แต่เดี๋ยวต้องเอาที่ยึดปั๊ม ABS ออกก่อนเพราะว่าขาจับไอตัว เครื่องตัวนี้กับเครื่องอีกตัวนึงไม่เหมือนกัน เราต้องเจาะเดี๋ยวเราต้องเจาะยิงรีเวทออก แล้วค่อยเอาอันใหม่มา ยิงรีเวทได้ ก็เดี๋ยวเหลือขัดเยอะเลย ตรงนี้ไม่ได้ขัด ขัดไปแค่นี้ เหลือข้างใน ขัดกันมันๆโอเคก็เดี๋ยวไปดูขัดช่วงนี้ก่อนเลยกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพ่นสีเอาฝาถังน้ำมันไปเทียบสีที่สีพี่หลอย แล้วก็เดี๋ยวรอพี่เขาผสมสีเสร็จก่อน พอพี่ผสมสีเสร็จเดี๋ยวพี่ก็จะมาพ่นให้ที่นี่ไม่ได้พ่นเองครับเพราะว่า พ่นเองน่าจะเละ เดี๋ยวให้พี่เขามาพ่นให้ ก็ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปประกอบแพรอก่อนนู้นที่รื้อไว้ยังไม่ได้ประกอบเลย ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ ล้างอาจจะล้างห้องเครื่องแล้วก็มาประกอบแพต่อทางเครื่อง พ่นสีเรียบร้อยละ ก็เดี๋ยว พ่น เดี๋ยววันนี้จะมาประกอบ คาน ไม่ใช่วันนี้จะมาประกอบ เอาคานประกอบเข้ากับแพกันนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูประกอบกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบแพเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นกันชนกับพวกออยครับ ก็ถอดมาจากรถ ก็เดี๋ยว จะเตรียมพ่นสีห้องเครื่องถอดมาวางไว้นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะ เริ่มรื้อแผงประตูเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นสีดำเดี๋ยวไปดูพ่นสีก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแผงประตูกันนะครับ
Everything is going extremely well. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made.
ครับตอนนี้ก็ พ่นสีห้องเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้ว สวยขึ้นมาภายในพริบตา เหมือนใหม่ น่าจะประมาณนี้ ครับต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเริ่ม รื้อแผงประตู วิธีถอดแผงประตูก็ เริ่มจาก เอาไอ้แผงนี้ออก ไอ้ที่ครอบพลาสติกประตูมันจะเป็นแบบ คลิปอยู่ถ้างัดแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี อยู่ตรงนี้ งัดอันนี้ออกมา แล้วก็ตรงนี้ แต่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะจะมีนี่ นี่แล้วก็ตรงนี้ พอหลังจากนั้นเราเอาน็อตออกแล้วก็สามารถยกประตูขึ้นได้ ยกเสร็จแล้วมันจะเป็นปุกอยู่ข้างหลังก็ดึงออกมาได้เลย โอเคก็เดี๋ยวไปดูตอนขั้นตอนรื้อกันเลยครับ